สวัสดีครับ Box สิบหก Music ครับวันนี้พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นงานกีตาร์โปร่งเข้ามาทำการเปลี่ยน fret นะครับ ชิ้นนี้คือ fret นะครับ ตอนนี้ทำการเปลี่ยน fret เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยน fret ปรับหน้า fret ปรับหน้า fingerboard นะครับ ใส่สาย guideline เป็นสายกีตาร์ไว้นะครับสี่เส้น เพื่อทำการเช็ค action แล้วก็ปรับ action ให้เหมาะสมกับกีตาร์ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวของจริงจะดึงสายที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปอนด์เป็นสายชุดใหม่ของ D'Addario เบอร์ สิบ นะครับ action ดีนะครับ action คือความสูงสายของ fret สิบสอง นะครับ เดี๋ยวมาดู action ก่อน เครื่องมือที่ใช้วัดเป็น SteelMax อเมริกานะครับ หลังการดึงสายทั้งหมดนะครับประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ปอนด์เนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นิ้วนะครับ เป็น action ที่เล่นสบายนะครับ fret ต้นคอเปลี่ยนให้แล้วเต็มทุก fret นะครับ ปรับหน้า fret slope ข้างเก็บ nib ข้าง สามสิบห้า องศาให้เป็น slope เดียวกันนะครับ หน้า fret เรียบร้อย งานเปลี่ยน fret ลักษณะนี้เป็นงานที่ใช้ขั้นตอนสูงกว่างาน setup ทั่วไปนะครับ แล้วก็เป็นงานที่เรียกว่าเป็น Super จี พี นะครับ เป็นงานที่ต้องใช้เครื่องมือแล้วก็ใช้ขั้นตอนยุ่งยากกว่าการ setup ปกตินะครับ การ setup ปกติเป็นงาน setup ประการด่านสุดท้าย แต่ปัญหาของกีตาร์ตัวนี้อยู่ที่ชิ้น fret นะครับ ชิ้น fret คือชิ้นตัวนี้เดิมทีเนี่ยเกิดความสึกเสียหายในระดับสูงนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนออก ตอนนี้ก็เปลี่ยน fret เรียบร้อยแล้วกีตาร์ตัวนี้เดี๋ยวทำการใส่สายชุดใหม่นะครับ recheck action ขึ้นใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ทำการส่งมอบพร้อมลุยได้เลยครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ กับงาน Super G ขอบคุณและสวัสดีครับ